ลอยกระทงเป็นประเพณีที่จัดขึ้นในวันเพ็ญเดือน 12 หรือขึ้น 15 ค่ำเดือน 12 ตามปฏิทินจันทรคติ อันเป็นวันพระจันทร์เต็มดวง และเป็นช่วงที่มีน้ำนองเต็มตลิ่ง จุดประสงค์ของการลอยกระทงก็เพื่อเป็นการสะเดาะเคราะห์ และขอขมาต่อพระแม่คงคา ซึ่งเป็นเทวดาในอุดมคติของชาวฮินดู ซึ่งปีนี้นะคะ ตรงกับวันศุกร์ที่ 19 พฤศจิกายน 2564 ค่ะ ในวันลอยกระทง ผู้คนจะพากันทำกระทง จากวัสดุอุปกรณ์ต่างๆ ตกแต่งเป็นรูปคล้ายดอกบัวบาน ปักธูปเทียน และนิยมตัดเล็บ เส้นผม หรือใส่เหรียญกษาปณ์ลงไปในกระทง แล้วนำไปลอยในสายน้ำ เชื่อกันว่าเป็นการลอยเคราะห์ไปและขอขมาพระแม่คงคาด้วย ทุกคนเคยมีข้อสงสัยในใจไหมคะว่าทำไมกระทงที่นำไปลอยจะต้องเป็นรูปดอกบัวบาน เดี๋ยววันนี้ Slow Life จะเล่าให้ฟังค่ะ ตามประวัติความเป็นมาของวันลอยกระทงเล่าไว้ว่า ประเพณีลอยกระทงได้มีมาตั้งแต่สมัยสุโขทัย โดยในรัชสมัยพ่อขุนรามคำแหง เรียกประเพณีลอยกระทงนี้ว่า พิธีจองเปรียง หรือการลอยพระประทีป และมีหลักฐานจากหลักศิลาจารึกหลักที่ 1 กล่าวถึงงานเผาเทียนเล่นไฟ ว่าเป็นงานรื่นเริงที่ใหญ่ที่สุดของกรุงสุโขทัย เชื่อกันว่างานเผาเทียนเล่นไฟดังกล่าว น่าจะเป็นงานลอยกระทงนั่นเองค่ะ ในสมัยก่อน พิธีลอยกระทงจะเป็นการลอยโคม โดยพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 ได้ทรงสันนิษฐานว่า พิธีลอยกระทงเป็นพิธีของพราหมณ์ จัดขึ้นเพื่อบูชาเทพเจ้าสามองค์ คือพระอิศวร พระนารายณ์ และพระพรหม ต่อมาได้มีการนำพระพุทธศาสนาเข้าไปเกี่ยวข้องด้วย จึงมีการชักโคมเพื่อบูชาพระบรมสารีริกธาตุ และลอยโคมเพื่อบูชารอยพระพุทธบาทของพระพุทธเจ้า ต่อมาท้าวศรีจุฬาลักษณ์ หรือนางนพมาศ สนมเอกของพระร่วง ได้เป็นผู้คิดประดิษฐ์กระทงดอกบัวบานขึ้นเป็นคนแรก แทนการลอยโคม เมื่อสมเด็จพระร่วงเสด็จทอดพระเนตรกระทงของนางนพมาศ ก็ทรงพอพระราชหฤทัย จึงโปรดให้ถือเป็นเยี่ยงอย่าง และให้จัดประเพณีลอยกระทงขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยใช้กระทงดอกบัวแทนโคมลอย ประเพณีลอยกระทงก็เลยเปลี่ยนรูปแบบตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาค่ะ คราวนี้ทุกคนก็หายสงสัยกันแล้วใช่ไหมคะว่าทำไมกระทงถึงเป็นรูปดอกบัวบาน และเราลอยกระทงเพื่อขอขมาพระแม่คงคา อยากทราบกันไหมคะว่าพระแม่คงคาคือใคร มีประวัติความเป็นมายังไง พระแม่คงคาเป็นธิดาของท้าวหิมวัต มีน้องสาวคือพระแม่อุมา พระแม่คงคาเป็นพระชายาของพระศิวะ เช่นเดียวกับพระแม่อุมา ตามคติความเชื่อของชาวอินเดียบอกไว้ว่า พระแม่คงคาทรงปลาใหญ่และจระเข้เป็นพาหนะ พระแม่คงคาเป็นเทวีผู้ให้กำเนิดสายน้ำคงคา ตามความเชื่อของชาวอินเดีย บางตำนานก็บอกไว้ว่า เดิมทีโลกมนุษย์เกิดความแห้งแล้งอย่างหนัก ซึ่งเกิดจากการที่พระแม่คงคาไม่ยอมปล่อยน้ำลงสู่โลกมนุษย์ จึงทำให้ทั้งมนุษย์และสัตว์ล้มตายกันเป็นจำนวนมาก บรรดาเทวะเห็นดังนั้นจึงกราบทูลพระศิวะให้ทรงช่วยจัดการเรื่องนี้ พระศิวะจึงออกตามหาพระแม่คงคาให้กลับมา แล้วให้พระแม่คงคาคืนสายน้ำให้มนุษย์ แต่พระแม่คงคาไม่ยอม พระศิวะจึงทรงใช้พระเกศรัดพระแม่คงคา จนพระแม่คงคายอมปล่อยสายน้ำออกมา และบางตำนานก็บอกไว้ว่า พระศิวะทรงได้พระแม่คงคาเป็นภรรยาลับๆ ด้วยความกลัวพระแม่อุมารู้และจะทรงพิโรธ จึงซ่อนพระแม่คงคาไว้ในมวยพระเกศ ให้พระแม่คงคาปล่อยน้ำออกมาจากพระเกศของพระองค์ เพื่อล้างบาปที่พระองค์ทรงได้ทำไว้ ก็มีหลายตำนานนะคะเกี่ยวกับพระแม่คงคา แต่ที่เหมือนกันทุกตำนานก็คือ พระแม่คงคาทรงเป็นพระแม่แห่งสายน้ำนั่นเองค่ะ อีกกิจกรรมหนึ่งนะคะที่จะมีขึ้นในงานวันลอยกระทงก็คือการประกวดนางนพมาศ ทุกคนรู้ไหมคะว่าทำไมจะต้องมีการประกวดนางนพมาศและนางนพมาศคือใคร เกี่ยวอะไรกับวันลอยกระทง เดี๋ยวจะเล่าให้ฟังค่ะ นางนพมาศหรือท้าวศรีจุฬาลักษณ์เป็นธิดาของพระศรีมโหสถ ซึ่งเป็นพราหมณ์ปุโรหิตในสมัยกรุงสุโขทัย กับมารดาชื่อนางเรวดี นางนพมาศจึงมีอีกชื่อหนึ่งว่าเรวดีนพมาศตามนามของมารดา ต่อมาบิดาและมารดาของนางนพมาศได้ถวายตัวนางนพมาศแก่พระร่วงเจ้า และต่อมาได้เลื่อนตำแหน่งเป็นสนมเอกในตำแหน่งท้าวศรีจุฬาลักษณ์ อุปนิสัยของนางนพมาศเป็นคนที่ฉลาดถ่อมตัว ซึ่งนางนพมาศก็คือผู้คิดค้นประดิษฐ์กระทงดอกบัวนั่นเองค่ะ และนี่ก็คือประวัติความเป็นมาของวันลอยกระทง